ฉันต่อยนายสองเลย
เอาไหนไปช่วยเลย
เฮ้ย เป็นได้ไปยะ
เก่งแล้วไงอ่ะ
เฮ้ย เป็นได้ ฉันต่อยนายสองเลย
นายคิดว่านายเก่งขนาดนั้นเลยเหรอบอมบี้
ก็เก่งกับผู้นายแล้วกันมาฉันรออยู่ฝั่งนู้น
เอาแผนยังไงดีครับลูกพี่
มันต้องใช้ท่าตลบหลังน้องเมีย
ได้
เอาไหนไปช่วยเลย
เป็นไงฉันเก่งไหม
เก่งแล้วไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมพวกนายแพ้ละพันอย่างนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุด
นี่พวกเธอทำอะไรเพื่อนแบบนี้เนี่ย
แล้วไงครับคุณน้า
เฮ้ยน็อตหน่อยนั่นมันประธานชมรมเช็ดลูกบาสแห่งประเทศไทยเขาน่ะเซียนเช็ดลูกบาสเขาเคยเช็ดลูกบาสให้ไมเคิลจอร์แดนเลยนะ
พวกหนูทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกถ้าพวกหนูเล่นบาสไม่สู้เพื่อนก็อย่าใช้กำลังแบบนี้นักกีฬาจริงๆนะเขาไม่ทำร้ายร่างกายกันเขาอยู่แต่แค่ในเกมนอกเกมเขาก็เป็นเพื่อนกันแล้วแต่พวกหนูทำร้ายร่างกายแบบนี้ มิตรภาพมันจะไม่เกิดนะลูกน้ำใจนักกีฬาพวกหนูเคยมีบ้างหรือเปล่าฮะ
ครับคุณน้า ต่อไปผมจะไม่ทำเพื่อนแบบนี้แล้วครับบอมบี้ ฉันขอโทษนะเพื่อน
ฉันก็เหมือนกันนะบอมบี้ฉันขอโทษนาย จากหัวใจ ต่อไปเนี่ย ฉันน่ะ จะไม่เป็นเด็กเกเร
เอาต่อไปอย่าทำอะไรเพื่อนแบบนี้อีกและพาเพื่อนไปหาหมอด้วยนะไป
พวกเฮา เด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30